สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับพวกเรานะเรื่อยเปื่อยไดอารี่วันนี้ก็อยู่ในรายการ Cook ไปเรื่อยนะ อี พี ที่หกหรือเปล่าวะนั่นแหละก็
เจ็ด
ฮะ
อี พี ที่เจ็ดแล้ว
เจ็ดเลยเหรอโอเคอีพีที่เจ็ดนะครับทุกคนขออภัยด้วย
<laughs> เจ็ดแล้วครับ
ก็คลิปที่สต็อกไว้มันเกิดปัญหานะทุกคน นั่นแหละ
ปัญหาเลยเหรอ
ปัญหานั้นที่มึงนั่นแหละ ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย ก็เลย
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
วันนี้เราก็มาดูแล้วกันนะว่า งานพี่เต้มีอะไรกันบ้างอ่ะ ก็เป็นหลักๆก็เป็นซูชินะทุกคน ใช่ไหมเชฟเต้
น่าใช่เหรอเป็นว่าแบบนั่งคุยทั้งวันอะไรอย่างงี้
นี่นี่เมนูอะไรครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียก cucumber wrap
อะไรนะ
cucumber wrap ครับ คุณ wrap เป็นเปล่า
จู้ผมแรปเอกแรปอะไรก็ไม่รู้ว่ะจำไม่ได้แล้ว
เออ
โอเค อันนี้คือ เมนูเข้าใช่ไหมครับเนี่ย
เมนูข้าวอะไร
หรือแค่เอามาปั้นเล่นเฉยๆแบบอยากโชว์กล้อง
ใช่ครับเมนู เมนูข้าวไม่ปั้นเล่นหรอก
อ๋อ
ขี้เกียจปั้นเล่นแล้ว ไม่มีใครกินให้
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับไอ้โลเนี่ย
โลไหน
ที่มึงทำอยู่เนี่ย
อันนี้เหรอ อะไรอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้จำไม่ได้
โอ้ย
ต้องดูก่อน รอมันใส่ก่อนดีวะ
นี่ไงบัวอัด
อ๋อมันใส่ปู ใส่ปูอัดเมื่อกี้นี่ไง
นะคืออะไรอะ
ก็โลเมื่อกี้
โลเมื่อกี้คืออะไรวะ
อันนี้เขาเรียกเอ่อใส่เอ่อ เราจะทำอันนี้เขาเรียก California roll ครับเป็น base เราจะใส่ ท็อปปิ้งทีหลังนะครับ
แคลิฟอร์เนียเลยเหรอ
ทีหลัง ใช่ แล้วก็เราจะมาใส่เอ่อท็อปปิ้งเป็น
เนี่ย
bake เอ่อ ปูอัด ย่างปูอัด ท็อปปิ้งด้วยกับเอ่ออะไรอะ
แตงกวา
ล็อบสเตอร์
มีล็อบสเตอร์ด้วยเหรอ
ใช่ใช่
นี่คำนี้แพงน่าดูนะ
แต่ แพงแพง lobster นี้มันมีที่ร้านจะใส่แค่อันเนี้ยไม่ใช่ทั้งตัวนะมันเป็นแค่ มืออะเขาเรียกอะไรกล้ามมันอะ
กล้าม ใช่
อืม
กล้ามแหละไม่ใช่มือแน่นอน
<laughs>
นี่สั่งกลับบ้านอีกแล้วเหรอ
ใช่ครับ to go ครับ
ถูก เชฟเต้ก็เรียงไม่ค่อยสวยนะเรียงไม่เป็นนะ
เราอะ
เออข้าวแตกด้วยอ่ะ
เราตรงไหนอะ
อืม ไม่รู้อ่ะ
เรียงยังไงถึงจะเรียงสวยครับ
ก็ต้องเรียงแถวตอนเรียงหนึ่งอะครับอะไรอ่ะ
อืม
นี่จะใส่อะไรไปละ
โอ้ร้อนร้อนจัดเลยนี่ไงก็นี่ไง
เพื่อ
ย่างเลย
ปลา
ปวดปวด ปวดนี่ไงแล้วก็ใส่ไง
โอ้แล้วก็
ล็อบสเตอร์
โอ้ เชฟเต้เขาแบบ สู้กล้องได้เลยเนี่ย
เฮ้ย
นี่ทำอะไรอ่ะ
สู้กล้องเหรอ ก็นี่ไงทำเป็นดอกไม้
ดอกไม้เลยเหรอ
ใบไม้ทำเป็นใบไม้
จริงๆมันไม่มีใช่ไหมล่ะมึงก็แค่อยากโชว์อันเนี้ย
<laughs> ถ้าว่างก็ทำอย่างนี้ถ้าไม่ว่างก็ ยัดยัดลงไปอะ
เออเออเอาละ
นี่เชฟเต้กล้ามใหญ่จังเลยอ่ะอืม
อุ้ยก็ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอกครับ
หล่อเท่มากเลยอ่ะ
ที่พูดกันเมื่อกี้ใช่ไหม
<laughs>
ไอ้เชฟเต้มันโชว์เกินนี่อ่ะ ไอ้มันยิ้มไหมฮะ โรยได้วยไอ้นี่ด้วย
อันนี้มันอร่อยกว่าเนื้อมันนะ
เหรอ
เออความคิดส่วนตัวอันเนี้ยมันอร่อยสุดแล้วไอ้ เขาเรียกกล้ามมันอะ กล้ามปูอะ
โอ้ยมันอร่อยสุดเดี๋ยวแล้วล่ะกล้ามปูอะ
อืม แพงด้วย
อร่อยกับเปลือกมันแน่นอน
เนื้อมันก็ติด โอ้โหใครมันกินเปลือก
แล้วพี่เต้ก็ speed แล้วนะตอนเนี้ยก็ไม่น่ามีแล้ว เหลือแค่พูดปิดคลิปแล้ว
อยากพูดก็พูดก็ได้นะ อ่า จุ๊บจับจับจี้ปีเตอร์มันเร็วดีว่ะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เนี่ยของแท้ว่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็ subscribe พวกเราด้วยนะครับ
นั่นเดี๋ยว เฮ้ยคำนี้น่าอร่อยว่ะน่าอร่อยกว่าคำเมื่อกี้
อร่อยอร่อยทุกคำ แต่ไม่รู้ทำไมเขาชอบแบบ ใส่มายองเนสกับ ซอสมันหวานซอสปลาไหลเนี่ย
กูก็ชอบนะมายองเนสอะ
เป็นกัน แต่กินแล้วมันก็เข้ากันนะแบบทั้งซอสปลาไหลกับซอสมายองเนสใส่ใส่พร้อมกันนะมันเข้ากันเลยอะ อร่อย อร่อยจริงๆแต่ถ้าแบบมายองเนสเฉยๆอ่ะมันก็มายองเนสแหละ
เออมันก็มายองเนสเลยไม่กูกินแต่มายองเนส กูกินซิวนะใช่กูไม่กินผสมซอส
เหรอ อันนี้กูใส่ศรีราชาด้วยนะมายองเนสกับศรีราชา
จริงๆกูกินได้หมดแต่ว่า
ผสมกัน
แต่ว่ากูอะชอบนะมายองเนสอะ
อ่ากูก็ชอบอยู่แล้วแต่
กูแค่แบบบีบลงกินกับข้าวเปล่าอะ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เออเฮียบ้านบอกกูแปลกไอ้เหี้ย
แปลกกูก็บอกมันแปลกไอ้เหี้ย
เฮียอะไรเฮียน้ำปลากินกับข้าวเปล่าได้เลย นี่นี่คืออะไรนะมันมีถ้วยด้วย
น้ำปลาไงน้ำปลาหนู อันนี้เขาเรียกโบครับ
โบคือธนูอะเหรอ
สลาชิโบ ไม่ใช่โบก็แปลว่าถ้วยไง
นี่โบแปลว่าถ้วยได้ไงอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะ ไม่ใช่โบผูกมัดโบถ้วยไง
ถ้วยมันไอ้คำนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้ อะไร ถ้วย
ไอ้อะไร แล้วถั่วดินกับถั่วลิสงนี่มันอันเดียวกันป่ะครับ
อันเดียวกันไปถามใครก็ได้อะบ้านมึงอ่ะ
เอาแล้วทำไมมันคุณไม่ถูกอ่ะ
โอ้โห
<laughs>
ใจร้ายกับกูเกิน
ใจแรกกับมึงดูโมจิด้วย ไอ้สัส
ดีแล้วกูไม่เอาหมึกสายมันกูใจดีแล้วนั่นน่ะ
โอ้โหมึงเอาปรึกษาให้มันเลยเฮีย เฮ้ยพี่เต้มันรวดเร็วอ่ะ
จุ๊บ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 
เอ้ยเอกวาดอร์ใส่ทุกอันเลยวะ
อะไรคือเอกดอง
ไอ้แตงกวาดองอะ
ใช่เหรอไม่ดองนะ
ไอ้แตงกวาอะไรล่ะ เฮ้ย ผมเห็นไอ้เนี่ยมันคือไอ้นี่ใช่ไหมไอ้เนี่ย
อะไร อันไหน
ไอ้ที่มึงหั่นใส่เมื่อกี้เดี๋ยวผมนึกชื่อแป๊บนึงมันคืออะไรวะที่มันมันๆอ่ะ ใช่ไหม รสชาติมันอ่ะ
เออใช่แหละ อืม
อ่ามันชื่อว่าอะไรวะ
อะโวคาโด
เอออะโวคาโด
ดีอย่างนี้มัน จีเป็นพูดพูดมาเลยปิดคลิปหน่อยครับพี่บอลครับ
ปีแล้วอ่ะโอเคครับ
เออ
ก็จบกันไปแล้วนะคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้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 งให้พวกเราด้วยครับสำหรับวันนี้ก็ เจอกันสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับบาย
บาย
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 건 너의 현재 진행형.